ได้เวลาที่เราจะย้อนกลับมาชมการทำประตูนะครับของผู้เล่นหมายเลขสิบของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างซาดอร์ มีไซเยฟนะครับหลายแต่หลายคนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสภาพร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากกว่านี้เขาจะทำประตูได้เยอะกว่านี้อีกละครับเนี่ย ขนาดปีที่ผ่านมานะครับซาดอร์ประสบเรื่องราวเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ติดโควิด สิบเก้า ก็ติดคนแรกๆเลยละครับและหลังจากนั้นพอจะฟื้นฟูสภาพร่างกายขึ้นมาได้ก็มาเจอช่วงถือศีลอดของชาวมุสลิมอีกนะครับ เป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวน่าจะต้องใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะฮะถ้าเกิดเขาฟิตเขาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถของซาดอร์ มีไซเยฟเนี่ยแฟนคลับกิเลนผยองของเราปฏิเสธไม่ได้เลยละครับเขาเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบของสโมสรของเราอย่างแท้จริงนะฮะย้อนกลับมาดูสิบประตูในซีซั่นที่ผ่านมาของซาดอร์ มีไซเยฟกันครับ
แต่ตรงนี้ดวลตัวตัวกันกับซาดอเลือกและตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมก็ถือว่าซาดอร์ มีซาเยฟเองก็แก้ตัวด้วยนะครับจังหวะที่เขาจ่ายบอลน้ำหนักขาดไปหน่อยครับ ย้อนให้ดูนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนโดนทำฟาวล์ในเขตโทษนะครับแล้วก็ซาดอร์ มีซาเยฟ ยิงลูกนี้
นี่ครับแต่ว่าจ่ายตรงนี้ย้อนหลังหน่อยๆยังตามเก็บเล่นได้ บุญทวีจับแล้วเปิดมาเลยคอร์สมาแล้วได้แปรลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ครับตีเสมอครับซาดอร์ มีซาเยฟครับนาทีที่ห้าสิบห้า
ดูอีกครั้งครับบอลเปิดอีกแล้วครับ ของเมืองทองครับบุญทวีแล้วล้นมาถึงซาดอมบิซาเยฟครับ ไม่มีตัวประกบเขานะครับทำให้ แปรเล่นทางเข้าไปครับ
แต่คนเป็นทางด้านของวัฒนากรครับเปิดมาตรงกลางแล้วได้โมงลูกนี้โอ้บอลชนเสาครับโอ้ลูกโมงชาติแล้วได้ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับแซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากคนเดิมครับซาดอร์ มีซาเยฟ
โอ้โหลงมานี่ทำให้มาริโอโยชิผิดหวังครับ กับสองประตูครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะโหม่งแล้วโอ้โหเกือบเข้าครับแต่ว่าชนเสาแล้วตามเก็บจังหวะสองตามเข้าไปครับไม่มีปัญหา
มาแล้วก็เปิดเข้าตรงนี้ครอสแล้วหมุนดึงจังหวะไม่ได้ครับแล้วซัดลูกนี้โอ้โห สุดๆไปเลยครับดึงจังหวะเล่นแล้วตีเสมอกันได้ครับเมืองทอง
โอ้ใจเย็นมากเลยครับโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จครับซาดอร์ มีซาเยฟ ดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับเปิดมา บอลมาเข้าทางไปยิงจังหวะแรกนะครับยังคึงหาช่องแล้วเนี่ยครับจังหวะสองครับโอ้โห นิ่งมากๆนะครับผู้เล่นตรงนั้นของทางโปลิศเทโร สามสี่คนที่ล้อมรอบอยู่ ต้องพยายามหาจังหวะบล็อกเขานะครับเพราะว่าถ้าเข้าเลยบางทีก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะโดนจุดโทษแต่ตรงนี้เนี่ยหาช่องเจอ
เป็นมีซาเยฟครับลองยิงบอลฉลับแล้วเลี่ยโอ้หนึ่งต่อประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โห
ฟรีคิกก็มีทีเด็ดเหมือนกันครับจังหวะฉลับของทางซาดอมีซาเยฟครับ
โอ้ตามหลังเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวดู ฉลับไปฮะ
ตัวกำแพงเนี่ยนะครับโอ้แล้วถ้าเป็นกำแพงที่ยืนคู่กันเหมือนจะรอดมาด้วยครับดานิโลกับไรเชลครับ โอ้โหเบโต้ก็
กลับไปไม่ทันแล้วครับ
ฮาเรครับแล้วก็มาจากลูกฟรีคิกด้วยกันทั้งสอง ฝ่ายเลยครับ เอาละครับบอลของเมืองทองครับเปิดลูกนี้แล้ววิ่งมาโขกโอ้โห เรียบร้อยครับปัดไม่ออกครับเป็นเดโท ซาดอมีซาเยฟครับยิงเบิ้ลเลยครับวันนี้นาทีที่ห้าสิบสี่ครับเมืองทองขึ้นนำสุพรรณบุรี สองหนึ่ง ครับออกมาสวยครับพี่ชาครับแล้วเปิดดีด้วยโอ้โหแล้วกฤษดานนทรัตน์ครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เหลือบไปมองด้านหลังว่าซาดอมีซาเยฟเนี่ยวิ่งมาแล้วแซงหน้าก่อนจะเนี่ยครับ
เท้าเพื่อสกัดลูกนี้กลายเป็นว่า โอ้มีสเยฟมาอย่างเร็วเลยครับศีรษะ สอดเข้ามาหม่งตรงตาข่ายครับแซงนำแล้วครับ
ยิงเลยครับเสาแรกเราก็เรียบร้อยครับโอ้โห บอลน่าจะฉลับด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ครับนาทีสี่สิบเอ็ดครับ เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำชลบุรีไปแล้วครับ เดนิสมูริโลครับ
What the hell's wrong with me?
เนี่ยครับไปฉลับหน้าขาครับ กะจะว่าสกัดออกหลังครับกลายเป็นคือชนินน่ะน่าจะรับได้ครับตอนแรก แต่พอใช้หน้าขาไปสกัดบอลมันก็เลยเชิดสูงครับและชนินก็นี่ครับโอ้มาเจ็บเพราะว่าตัวเองไปฟาดจากเมืองทองครับป๊อกเปิดโอ้โห อานิเยเนี่ยมารอเสาแรกครับป๊อกเปิดไปสักเสาสองสุพรยังตันเปิดฉลับแล้วได้โคกเอาละครับแต่ว่าไม่ใช่แฮตทริกครับครั้งนี้เป็นซารอมีซาเยฟครับหนีเป็น ห้าสอง นาทีแปดสิบเก้าครับ
โอ้โหนี่ครับวิลเลียนป๊อปนะครับเปิดมาลูกนี้ก่อนนะครับบอลเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับเลยมาแต่ว่าต้องชมคนนี้ครับขยันจริงๆครับโอ้สุพรครับเปิดคอร์สเข้ามาใหม่ครับแล้วสุดท้ายมาจบที่ลูกโหม่งนะครับของซาดอมีซาเย
สารัต สุพรหาเหลี่ยมเปิดแล้วโยนไปเสาสอง ขึ้นไม่ได้ อาร์ดีเอตามมาเล่นครับ เฮนรี่อาร์ดีเอเปิดเข้ามาลูกนี้กรวิทย์จะพลิกไปแล้วซ้ายโอ้โหหายเลยครับหนึ่งศูนย์ครับกลายเป็นจังหวะที่กรวิทย์เนี่ยลุยไปแล้วบอลกระดอนมาเข้าทางซารามีซาเยฟครับ
ภาพช้านะครับลุยขึ้นมาทางฝั่งขวาของสุพรนะครับ ไม่มีตัวเข้าไปประกบทาง เฮริอาดิเยนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ก็สกัดกันไม่ขาดเข้าเท้าซ้ายของซาดอมิซเยฟมิซเยฟนะครับหัวตูมเดียวเข้าไปเลย
ลูกนี้เกมรับของประสรวิทย์เปิดจัดเอาหลุดเลยครับจังหวะนี้เข้าขวาขวาหลอกเด้งๆแล้วจริงเอาละครับคราวนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาเอาประตูคืนจากเมืองทองเลยครับซาดอมีซาเยฟครับโอ้โหลูกนี้เหนือชั้นจริงๆครับแซงนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นทางซาดอมิซาเยฟนะครับขออภัยเกมนี้ทำสองประตูแล้วครับ
ลูกนี้ก็ต้องชมตัวสำรองที่ลงมาด้วยนะครับสฤษดิ์พันทองครับโอ้โหจ่ายถวายพานมาแล้วดูความนิ่งของซาดอครับล็อกหลบอัดนันแล้วก็ยิงสวนตัวสุรุณศรีเข้าประตูไปครับ คือยิงจังหวะแรกอาจจะติดบล็อกของอัดนันนะครับอัดนันนี่โผล่มาทั้งตัวแล้วครับ